ในวันหนึ่ง เราต้องเจอกับเหตุการณ์ต่างๆที่ส่งอารมณ์และความรู้สึกมากมายเข้าสู่ตัวเรา ซึ่งอารมณ์ที่ถาโถมเข้ามาอย่างมากมายนั้นอาจกดทับเรา ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นอาการนอนไม่หลับ การสะดุ้งตื่นกลางดึก อาการเบื่ออาหาร ใบหน้ามัวหมอง เหมือนคนอมทุกข์ เครียด อ่อนเพลีย เหนื่อยล้า ไม่มีสมาธิ หงุดหงิดง่าย จนบางทีเรารู้สึกว่าไม่รู้จะเริ่มจัดการยังไงดี วิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับความรู้สึกที่ถาโถมเหล่านั้นได้ นั่นก็คือเทคนิคการตั้งสติ หรือ grounding technique ด้วยวิธี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วิธีง่ายๆ เริ่มจากสูดลมหายใจเข้าลึกๆทางจมูก แล้วค่อยๆหายใจออกช้าๆ แล้วค่อยๆสังเกตความรู้สึกของตัวเองว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรอยู่ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทีละขั้นแบบนี้ลองทำไปพร้อมๆกันนะ เริ่มจาก ห้า กวาดสายตามองสิ่งรอบตัวเรา ว่าตอนนี้เราเห็นอะไรอยู่รอบตัวเราบ้าง สี่ นึกถึงสิ่งที่เรากำลังสัมผัสอยู่ในตอนนี้ว่ามีอะไรบ้าง เช่น ลมที่เข้ามาประทะร่างกายไปจนถึงเสื้อผ้าที่เราสวมใส่อยู่ สาม ฟังเสียงรอบข้างว่าตอนนี้เราได้ยินเสียงอะไรบ้าง เช่น เสียงนกร้อง เสียงเครื่องปรับอากาศ เสียงรถยนต์ เป็นต้น สอง สังเกตว่าตอนนี้เราได้กลิ่นอะไรบ้าง และสุดท้าย หนึ่ง นึกถึงรสชาติที่เรารู้สึกได้ในตอนนี้ว่ามีอะไรบ้าง เมื่อเราได้รับรู้ถึงประสาทสัมผัสทั้งห้าของเราเรียบร้อยแล้ว เราจะพบว่าจังหวะการเต้นของหัวใจเราช้าลง ความวิตกกังวลกับอารมณ์มากมายที่ถาโถมเรา ค่อยๆเบาบางลง วิธีนี้สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เรารู้สึกเครียด เช่น ก่อนเข้าห้องสอบ หรือต้องการสมาธิในการอ่านหนังสือ ด้วยเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ก็สามารถช่วยให้เรามีสติพร้อมที่จะรับมือกับอารมณ์และความรู้สึกต่างๆ และทำให้เรามีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ มากยิ่งขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีวิธีการอื่นๆ ในการเสริมสร้างสภาพจิตของเราให้ดียิ่งขึ้น ที่สามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน เช่น การออกไปเดินเล่นเพื่อผ่อนคลาย การทำบันทึกประจำวันเพื่อระบายอารมณ์ที่เราเจอ รวมถึงการกินอาหารที่มีประโยชน์ และพักผ่อนอย่างเพียงพอ และหากเราเจอความรู้สึกที่ไม่สามารถรับมือได้ การพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจได้ อย่างพ่อแม่และเพื่อนสนิท หรือการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต ก็เป็นอีกทางเลือกที่ดี ที่จะช่วยให้สภาพจิตใจของเราดีขึ้นได้อีกด้วย เพื่อนๆ อย่าลืมนำวิธีนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะ